สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมพี่น้องวันนี้นะครับแอดมินก็จะพาพี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ในงวดวันที่นะครับพฤหัส วันวันพฤหัสที่สิบแปดนะครับผมมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม สูตรนะครับผม สูตรวิ่งรูดเม็ดเดียวนะครับผมพี่น้องสูตรเม็ดเดียวเน้นๆเลยนะครับผมพี่น้องสูตรวัดใจนะครับผมเนาะ สูตรเม็ดเดียวจุดปุ๊ดเลยนะครับว่าจะเป็นหมู่หรือจะเป็นจ่านะครับผมพี่น้องเนาะงวดที่แล้วนะครับผมได้เป็นจ่านะครับผมพี่น้องยอมรับนะครับผมพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วนะครับผมแอดมินก็ชั่งใจอยู่นะครับผม ชั่งใจอยู่ว่าจะให้เจ็ดหรือหนึ่ง นะครับผมพี่น้อง ที่แอดมินได้ไปนะครับก็ยอมรับว่าพลาดนะครับผม ให้หนึ่งไปนะครับก็หลุดนะครับ หลุดก็คือหลุดนะครับผมเข้าก็คือเข้านะครับผมพี่น้องแอดมินไม่ปิดบังพี่น้องนะครับย้อนไปดูคลิปได้เลยนะครับผมเนาะที่แอดมินให้ไปสูตรเด่นนะครับวิ่งหนึ่งนะครับหลุดนะครับ จับได้เจ็ดกับหนึ่งนะครับผมพี่น้องงวดที่แล้วนะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสูตรชุดวิ่งเหมือนกันนะครับผมที่แอดมินให้ไปนะครับผมเนาะ อันนี้สูตร สูตรเลขวิ่งสองตัวนะครับผมพี่น้องอันนั้นเป็นสูตรเม็ดเดียวนะครับให้ให้หนึ่งไปนะครับแอดมินก็ชั่งใจอยู่ครับว่าเจ็ดกับหนึ่งจะเอาอันไหนนะงวดที่แล้วนะครับผมพี่น้อง ถ้าให้สูตรเจ็ดเม็ดเดียวไปนะครับผมเนาะโอ้ก็โอ้ยนะพี่น้อง พลาดพลาดพลาดนี่แหละครับ จับได้เจ็ดกับหนึ่งแต่ว่าให้หนึ่งไปมั่นใจหนักหนึ่ง ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะว่ามันจะมานะครับ ที่แท้เอาเจ็ดมานะครับผมพี่น้องนะครับ มันก็เลยออกนะครับผมพี่น้องเนาะ ออกมาอย่างเงี้ยครับผมงวดวันที่สิบห้านะครับผมออกมา นี่นะครับ เลขสี่ตัวนะครับ เจ็ด สามเจ็ดเจ็ดนะครับผมพี่น้องสามเจ็ดเจ็ดนะครับผม เลขสองตัวบนเจ็ดเจ็ดนะครับพี่น้องเลขสองตัวล่างเจ็ดสามเจ็ดเลขตัวเดียวเจ็ดโอ้ยพี่น้อง แอดมินก็ยังว่าเนาะพี่น้องตัวเลขก็มีสิทธิ์หลุดก็จับจับคู่ได้แล้วนะครับผมแต่ว่าเลือกผิดตัวถ้าเลือกเจ็ดไปนะครับผมพี่น้อง รับรองพี่น้องได้ชื่นชมนะครับผม ล่างบนเต็มๆนะครับผมพี่น้องเนาะนะครับ ครับผมก็มาลุ้นตามต่อนะครับผมพี่น้องเนาะที่แอดมินมานำเสนอนะครับไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าจะให้มั่วนะครับผมพี่น้องเป็นสูตรนะครับผมกำลังวันนะครับผมเนาะสูตรตารางนะครับผมเนาะวันจันทร์นะครับ วันอังคารนะครับผมพี่น้องก็ไม่ค่อยพลาดนะครับผมเนาะ นะครับงวดนี้นะครับผมวันพฤหัสนะครับผมพฤหัสจะมี กำลังวันอยู่นะครับผมเนาะ ก็จับได้นะครับผมพี่น้องแต่ว่าแปดน่าจะมานะครับผมพี่น้องเนาะแปดน่าจะมานะครับผมเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็จับได้นะครับ จับได้ลูกเด่นนะผมงวดนี้นะครับผมเนาะ จับได้เลขเด่นนะครับผมพี่น้องในงวดวันที่ สิบแปดนะครับผมพี่น้องสิบแปดมีนานะครับผมเนาะก็มาชมกันไปชมแนวทางนะครับผมก่อนจะไปชมคลิปนี้นะครับผมเนาะคำเตือนนะครับผมแอดมินทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับผมเนาะเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ชมเพื่อความบันเทิงนะครับผมพี่น้องนะครับชมเพื่อความสนุกนะครับผมชมเพื่อความได้ลุ้นนะครับผมเนาะกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับแอดมินไม่สนับสนุนนะครับผมให้พี่น้องนะครับเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับผม ครับผมมาตามต่อเลยนะครับผมพี่น้องนะครับ เลขเด่นในวันที่สิบแปดนะครับผมวันพฤหัสนะครับผมวิ่งลูดนะครับผมแอดมินได้มานะครับผมพี่น้องเนาะ ที่สิบแปด มีนาสองห้าหกสี่แนวทางหวยลาวพัฒนาเดี๋ยวติ๊กไว้พี่น้องนะครับผมเนาะ จะได้เห็นชัดๆอืมตอนนี้ธูปธูปขอโชคนะครับผมพี่น้อง ให้สองสามนะครับผมพี่น้องออกสองสองโอ้ โชคโชคลาภนะครับผมพี่น้องจากกาฝากทับทิมนะครับกับแม่ย่ากับแม่ย่านางปกนะครับผมเนาะ นาคปก เจียบเหมือนกันนะพี่น้องสุดจริงกระดิ่งแมวเหมือนกันแหละ ท่านให้หนึ่งสองสามเลขออกสองสอง ซื้อสามสองนะครับผมพี่น้อง ครับผมก็มาดูสูตรลิสูตรวิ่งนะครับผมเนาะสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมเนาะที่ไม่รู้ว่าวิ่งยังไงนะครับผมเนาะนี่ครับวิ่งวิ่งก็วิ่งไปเลยนะครับผม ศูนย์แปด หนึ่งแปดสองแปดสามแปด สี่แปดห้าแปดนะครับหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดแล้วก็แปดเก้า นะครับผมนี่คือชุดวิ่งนะครับผมพี่น้องเนาะนี่เขา นี่คือว่าลิงวิ่งลูดนะครับผมพี่น้องสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผมพี่น้อง แอดมินจะเก่งให้นะครับผมกลัวเบิ้ลจะมาสามงวดซ้อนนะครับผมพี่น้อง นี่นะครับแปดแปด นะครับเป็นตัวเด่นนะครับผม เก้าแปดเป็นตัวรองนะครับผมพี่น้องเนาะสำหรับงวดวันที่สิบแปดที่จะมาถึงนะครับผมพรุ่งนี้นะครับสองทุ่มครึ่งนะครับผมเนาะ แล้วตามลุ้นตามชมตามเชียร์กันต่อนะครับว่าแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับจะได้เป็นหมู่หรือจะเป็นจ่าเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องจะเป็นหมู่หรือจะเป็นจ่าก็ไปชมกันนะครับผม นี่นะครับสูตรวิ่งนะครับสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบที่แอดมินวงกลมให้นะครับผมก็สามารถจับเอาได้เลยนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็น ศูนย์แปด หนึ่งแปดนะครับสองแปด สามแปดนะครับผมเนาะก็สามารถจับได้นะครับผมเนาะ ชุดรองนะครับผมเนาะแอดมินให้มารองไว้หน่อยนะครับผมเนาะกันเตี๋ยวนะครับผม ให้มาสามนะครับผม สามหนึ่งสามสาม สามห้าสามเจ็ดสามเก้านะครับผมพี่น้องเนาะ ชุดกันนะครับผมชุดรองนะครับผมพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผมพี่น้องเนาะชุดรองก็ เอาสามเก้านะครับผมเนาะมาลองไว้นะครับกับสามสาม แล้วกันเนาะการเล็กเบิ้ลนะพี่น้องเนาะนี่นะครับ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผมพี่น้อง นี่นะครับผมเลขที่ออกนะครับผมพี่น้องในงวดที่ก่อนนะครับผมพี่น้องเนาะวันที่สิบห้านะครับผม สามเจ็ด เจ็ดสามเจ็ดเจ็ดนะครับผมแล้วก็สามเจ็ดเจ็ดเลขสองตัวบนนะครับเจ็ดเจ็ดเลขสองตัวล่างสามเจ็ดนะครับผมแล้วก็เลขเด่นนะครับผมพี่น้องเจ็ดนะครับผมเนาะพลาดกระดิ่งแมวนะครับผมเมื่องวดก่อนให้ ให้เด่นหนึ่งไปนะครับผมพี่น้องโอ้เสียดายเสียดาย ไม่งั้นพี่น้องเราก็จะได้มีความสุข นิดหน่อยนะครับผมแต่ก็ไม่ผิดหวังนะครับผมเนาะ แอดมินก็ให้เข้านะครับผมนี่นะครับเข้าสามสูตรนะครับผม นี่เป็นสูตรที่แอดมินให้ไปก็เข้าเหมือนกันนะครับผมเนาะ หนึ่งกับเจ็ดอันนี้ก็เจ็ดกับหนึ่งนะครับ เข้าสามสูตรนะครับกับสูตรสามตัวนะครับแอดมินให้ไปสามสูตรก็ว่าถือว่าโอเคนะครับผมเข้าทั้งสามสูตรนะครับผมเนาะ พลาดสองสูตรก็ไม่เป็นไรนะพี่น้องเนาะก็มีผิดมีพลาดกันบ้างนะครับผมพี่น้องเนาะนะครับ แอดมินก็เน้นย้ำนะครับผมมันก็มีสิทธิ์หลุดแล้วก็มีสิทธิ์เข้านะครับผมแต่ส่วนน้อยนะครับผมที่แอดมินจะพลาดยากนะครับผมพี่น้องเนาะนะครับ ครับผมสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบนะครับผมเนาะคลิปสูตรเด็ดวิ่งรูดเม็ดเดียวนะครับผมก็สามารถกดเลื่อนผ่านได้เลยนะครับผมเนาะไม่ว่ากันนะครับผม สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะครับผมที่ชื่นชอบนะครับผมเนาะก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับผมกดไลค์นะครับผมเนาะกดติดตามนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับน้องพี่น้องเนาะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับจากทางช่องคิมนำโชคพารวยนะครับผม มานำเสนอนะครับผมพี่น้องนี่นะครับ นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมเนาะพี่น้องเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ครับผมพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับผมถ้าแอดมินพูดผิดประการใดนะครับผมก็กราบขอโทษนะครับขออภัย เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาณที่นี้ด้วยนะครับเนาะอาจจะพูด ผิดบกพร่องนะครับประการใดนะครับ แอดมินก็ขอขอโทษขออภัยพี่น้องมาในที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอให้พี่น้องนะครับมีความสุขนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีกันทุกท่านนะครับผมพี่น้องเนาะนะครับ อยู่ดีไม่แห้งนะครับผมพี่น้องเนาะนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็กราบขอลาพี่น้องไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ